สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ Set Index นะครับก็โซนแนวรับก็เหมือนเดิมเลยนะครับประมาณ 1282 ที่เราให้ไว้นะครับซึ่งแนวเนี้ยก็สำคัญตั้งแต่สัปดาห์ก่อนละนะครับก็ยังยืนได้ไม่หลุดนะครับดังนั้นเวลาเราจะเก็งกำไรในวันนี้ผมว่า mark 1282 ไว้เลยถ้าเกิดยืนได้เนี่ยนะครับยังพอหาหุ้นในการเล่นเก็งกำไรได้แต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยเราต้องออกมาพยายามรอดูไว้ก่อนนะครับก็ถ้ายืน 1282 ได้ก็มีโอกาสจะกลับมา 1,300 นะ 1,310 อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยนะครับมันก็ต้องระวังแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปทำ new low นะครับถ้าเปิดไปทำ new low เนี่ยมันก็ต้องไปนั่งลุ้นเรื่องของpanic sell อะไรอย่างเงี้ยอีกละนะครับถ้าเปิดเป็น new low เนี่ยมันก็ต้องเล่นแบบรอเล่น technical rebound ในระยะถัดไปนะครับ ผมให้ดูตลาดหุ้นต่างประเทศนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่า NASDAQ เนี่ย rebound ขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือไม่หลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับมันก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก key หลักแหละนะครับว่าเวลาเราพูดถึงแนวโน้มนะครับตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมเส้น200ถึงสำคัญนะเพราะมันเป็นจุดแบ่งระหว่างตลาดขาขึ้นกับตัวของตลาดขาลงแม้ว่าตัว NASDAQ ตอนพักลงมาที่เส้น200เนี่ยมันจะมีปัจจัยลบค่อนข้างเยอะนะทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังรับอยู่ทำให้พวกตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับ สำหรับตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยจริงๆก็ยังอยู่ในโซนด้านล่างอยู่นะแต่ผมอยากให้ดูในตัวพวก TIP Market จริงๆเขาก็ฟื้นกันหมดแล้วนะครับสมมติมาดูอินโดเนี่ยจ่อ high ของปีละนะครับถ้าเบรกได้ก็ new high เลยนะครับฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยนะครับก็ยืนเส้น200วันขึ้นมาได้แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะก็ถือว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะ underperform เยอะเหมือนกันถ้าเกิดเทียบกับประเทศอื่นนะครับ เดี๋ยวมาที่ภาพของ Set 50 Index Future นะครับสำหรับ Future วันนี้คงต้อง wait and see แหละนะครับเพราะว่าต้นสัปดาห์เนี่ยเราก็เล่น pattern สามเหลี่ยมไปแล้วมัน fail นะครับติดลบไปประมาณ 1.2 จุดแต่ว่าการลงมาเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงของการทำกรอบ sideway นะครับแล้วตรงนี้มันคือกลางกรอบนะครับ811กรอบล่าง805นะครับคือกรอบบนก็818คือถ้าจะไป bet กับเรื่องของการ break out เนี่ยผมกลัวว่า risk reward มันอาจจะยังไม่ได้นะครับก็เลยให้ wait and see ไปแล้วกันในตัว future ก็หลบพวกเรื่องของการเมืองด้วยนะครับช่วงนี้จะเล่นก็เน้นหุ้นรายตัวไปก่อนดีกว่านะครับช่วงนี้ผมอาจจะเน้นพวกหุ้นที่มันมีการ break out นะครับหรือหุ้นที่มันมี สัญญาณการกลับตัวจากโซนต่ำๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง มาที่ราคาทองคำนะครับทองคำก็คงไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าภาพหลักเนี่ยมันก็ยังอยู่ในรูปแบบของ ascending triangle อยู่ก็ทำได้แค่รอเบรกอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนมุมมองนิดนึงว่า silver เนี่ยเริ่มดูน่าเก็งกำไรมากกว่าทองคำคือก่อนหน้านี้ silver เนี่ยมันดูอ่อนแรงกว่าราคาทองคำนะครับเพราะ silver เนี่ย ไม่ทำ high นะครับแล้วมีการหลุดแนวรับลงมานะครับ silver มันก็เลยเข้าสู่รอบของการพักตัวแต่จะเห็นว่าการพักตัวของ silver เนี่ยมันก็ไม่ต่ำกว่าเส้น200วันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย MACD เริ่มตัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มกลับมายืนเหนือเส้น SMA 20 ได้ครั้งหนึ่งผมเลยมองว่า อาจจะเป็นจังหวะในการ bet ในตัวของ laggard ก็คือตัวของ silver เพราะว่าทองคำเนี่ยมัน break high ไปแล้วแล้วก็เกิน high เดิมไปนิดนึงนะครับแต่ส่วนของ silver เนี่ยจะเห็นว่ามันห่างจาก high ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเรามองในเชิงของการเทรด ระยะกลางเนี่ยแถวประมาณ28มันจะเป็นจุดซื้อนะครับแล้วก็แถวประมาณ 31.5 เนี่ยนะครับจะเป็นโซนขายแล้วก็ถ้าต่ำกว่าประมาณ 26.4 จะเป็นจุด stop loss นะครับก็เน้นย้ำอีกทีว่าอันนี้เป็นการเล่นแบบภาพระยะกลางในตัวของ silver นะครับก็อาจจะต้องถือแบบประมาณ2เดือน3เดือนแหละนะครับในตัว silver ถ้าจะเทรดตามแนวนี้นะครับ มาที่ตัวของราคาน้ำมันนะครับสำหรับน้ำมันเนี่ย เราจะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยสำหรับราคาน้ำมันเนี่ยเอาสัปดาห์นี้อย่างเดียวก็ได้นะครับจะเห็นว่า มันขึ้นแล้วมันชอบมีหางที่ด้านบนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ เราไล่ตั้งแต่วันที่12เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นหางบนนะครับ13ก็หางบน14ก็หางบนนะครับเมื่อวานเนี่ย15ก็ยังเป็นหางบนก็คือ พยายามจะกลับไปยืนเหนือเส้น200ก็ยังยืนไม่ได้นะราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็น bullish เหมือนเดิมนะครับถัดมาก็มาที่ตัวของค่าเงินบาทนะครับสำหรับค่าเงินบาทก็อยู่แถว35นะครับตัวนี้ก็คงต้องรอ rebound แล้วก็ short นะครับ ส่วนพวกค่าเงินยูโรนะครับค่าเงินยูโรก็มีการย่อลงมาแต่ตัวนี้เวลาย่อลงมาลึกๆเนี่ยพยายามหาจังหวะ long ไว้นะครับเพราะเราคิดว่าค่าเงินยูโรเนี่ยยังเป็น sideway up อยู่นะครับ ส่วนตัวของค่าเงินเยนนะครับเราอาจจะแนะนำ short ไปแถว148ตอนนี้มันขึ้นมา 148.8 แต่มุมมองเหมือนเดิมนะครับก็ยังมองว่าค่าเงินเยนเนี่ยเล่นฝั่ง short น่าได้เปรียบมากกว่าอยู่เพราะว่ามันมีลักษณะของ death cross เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็เลยมองว่าค่าเงินเยนเนี่ยมันคือรอบของการแข็งค่านะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขอข้ามมาที่หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับ หุ้นแนะนำตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ IVL นะครับก็ วันนี้เราก็ สัปดาห์นี้นะครับเราก็เน้นกลุ่มปิโตเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปเลือกตัวของ GC นะครับเพราะว่า GC เนี่ย มันมี candle กลับตัววันนี้นะครับเราก็เลือกวันถัดมานะครับส่วน IVL นะครับตอนนี้ก็มี candle ของการกลับตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการหลุด low ประมาณช่วง 16.2 แต่การหลุด low เนี่ยหลุดแป๊บเดียวนะครับแล้วมีการดึงกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยเป็นลักษณะของ hammer เลยแล้วตรงนี้ก็คือกรอบล่างของ Downtrend Channel ด้วยนะครับตัวของ RSI นะครับก็เป็นการเกิด bullish divergence นะครับอันนี้ก็ยังเป็น key หลักสำหรับการเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับพยายามหาหุ้นที่มันมี divergence แล้วมี candle กลับตัวนะครับก็ IVL แนวรับ 17.1 stop loss ถ้าต่ำกว่า 16.5 นะครับเป้าหมายคือ 18.1 แล้วก็ 18.7 คือ 18.7 เนี่ยมันคือ gap นะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะเน้นว่าเวลา rebound ขึ้นมาเนี่ยเราคาดหวังว่ามีโอกาสจะกลับมาปิด gap ได้นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ Land and House นะครับ Land and House ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันในช่วงหลังนะครับ สำหรับ Land and House นะครับมันก็ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแหละ แต่ถ้าเกิดเรามองในภาพใหญ่เนี่ยอันนี้ผมต่อ low มาเนี่ยนะครับเนี่ยผมต่อ low จากตรงนี้มา จะเห็นว่าแถวประมาณใกล้ๆตรง5บาทเนี่ยก็คือกรอบล่างของ Downtrend Channel ละนะครับ แล้วซูมเข้ามานะครับเมื่อวานนี้เราก็มีการคอมเมนต์ไว้เบื้องต้นแล้วแหละว่า Land and House เนี่ย เราต้องรอดูการกลับตัวของ candlestick ประกอบด้วยนะครับก็ถือว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีการกลับตัวของ candlestick นะครับก็คือมีการทิ้งหางไว้ที่โซนด้านล่างก็เป็น hammer นั่นเองนะครับแล้วตรงนี้ก็อ่าน divergence ได้ด้วยนะครับก็เลยคาดการณ์ว่า Land and House เนี่ยแถวประมาณ5บาทก็เป็นจังหวะในการซื้อได้นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า low เดิมที่ 4.86 ส่วนเป้าหมายคือ 5.3 แล้วก็ 5.55 นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของลาดกรุ๊ปนะครับสำหรับลาดกรุ๊ปเนี่ย เป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างจะเป็นบวกเยอะเลยนะครับสำหรับตัวของลาดกรุ๊ปเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีการกลับตัวหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับก็คืออย่างแรกนะครับคือ invert head and shoulder นะครับที่เราเริ่มเห็นการ break out ตอนเมื่อวานนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคือการกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับดังนั้นก็คือบวกทั้ง indicator นะครับบวกทั้งรูปแบบ invert head and shoulder นะครับดังนั้นโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นบวกมากสำหรับตัวของลาดกรุ๊ปนะครับเรามองแนวต้านนะครับของลาดกรุ๊ปเนี่ยแถวประมาณช่วง ใกล้ๆตรงแถวประมาณ32แถวนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเป้าใหญ่นะครับส่วนถ้าเป้าย่อยเนี่ยก็คงประมาณ 30.75 แถวนี้เป็นเป้าแรกก่อนส่วนแนวรับเนี่ยคือแนวเบรกก็คือ 29.5 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 28 นะครับอีกตัวหนึ่งที่เราคุยไปเมื่อวานนี้ละคือ EGCO นะครับจริงก็เล่นได้ทั้ง2ตัวละถ้าเล่นตัวแข็งก็คือเล่นตัวของลาดนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบ bet ตัวที่มัน laggard เนี่ยนะครับก็เล่นตัว EGCO นะครับแต่ก็มีสัญญาณบวกทั้งคู่เลยนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ SPCG นะครับนี้เราก็คุยไปเมื่อวานในช่วงบ่ายแล้วเหมือนกัน แล้วก็ช่วงเช้าเราก็มีการออกไปแบบ intraday นะ technical intraday ว่ามันมีการ break รูปแบบของ descending triangle ขึ้นมานะครับดังนั้นก็เป็นเชิงบวกสำหรับ SPCG นะครับแนวรับประมาณ 8.3 นะครับส่วนแนวต้านคือ 8.5 แล้วก็ 8.8 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 8.1 สำหรับ SPCG ตัวถัดมาก็เป็นตัวของ MASTER นะครับสำหรับ MASTER ก็มีคำถามเยอะเหมือนกันในช่วงหลังนะครับ มันหลุดเส้น 200 วันมานะครับก่อนหน้านี้เราก็เลยต้องพยายามแบบเบรกไว้ก่อนนะครับว่ามันยังเล่นไม่ได้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวมาละคือเวลาหุ้นลงมาแรงๆเนี่ยนะครับมันจะมีแค่2อย่างเท่านั้นแหละที่จะทำให้หุ้นเนี่ยเริ่มกลับมาเล่นได้นะครับก็คือ การทำ divergence สมมติ rebound ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดรอบนี้มันหลุด low ไปเนี่ยเราค่อยมาลุ้น divergence แต่มันก็มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่ายก low นะครับถ้าเกิดมันแบบไม่หลุด low เนี่ยแล้วมีการยก low อย่างเงี้ยเราก็เล่นได้นะครับคือ MASTER เนี่ยเข้าเงื่อนไขที่2ก็คือถอยลงมาเนี่ยไม่หลุด low ก็ถือเป็นการยก low นะครับเวลามันเริ่มมีการยก low แล้วมันก็ทำให้เราสามารถมองได้ว่าแรงขายเนี่ยมันเริ่มเบาบางลงนะครับเวลาแรงขายเริ่มเบาลงเนี่ยเราก็เริ่มกลับไปเล่นเรื่องของ Technical Rebound ได้ละนะครับสำหรับ MASTER แนวรับคือ 40.25 นะครับ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 38.5 ส่วนเป้าหมายคือ 43 แล้วก็ 45 นะครับก็คือพยายามเล่น Technical Rebound เฉยๆนะครับเพราะว่าตัว RSI เนี่ยมัน Oversold เยอะนะครับก็คิดว่าอย่างน้อยน่าจะมีจังหวะดีดให้ RSI เนี่ยออกจากเขต Oversold บ้างนะครับ แล้วก็ปิดด้วยตัวของ PIMO นะครับสำหรับตัวของ PIMO เนี่ยก็ย่อลงมาค่อนข้างแรงนะครับคือจาก High ที่ประมาณ 2.2 เนี่ยนะครับก็ถอยลงมาแถวประมาณ 1.6 แถวเนี้ยนะครับที่เป็นเส้น 200 นะครับคือตอนย่อลงมาแรงมากๆเนี่ยผมก็รอดูก่อนแหละนะครับคือวันที่มันแตะเส้น 200 จริงมันแตะตั้งแต่ วันที่ 6 ละแต่ว่ามันมาแรงๆเนี่ยเราก็พยายามรอดูก่อนว่าให้มันแบบเริ่มยืนได้ชัวร์ก่อนดีกว่านะครับ เราก็จะเห็นว่ามันทดสอบเส้น 200 เนี่ยมา 2 รอบละแล้วก็ยืนได้ไม่หลุดนะครับมันก็ทำให้ความมั่นใจเนี่ยก็เพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนะครับก็เลยทำให้มองว่า PIMO เนี่ยก็เริ่มเล่นเก็งกำไรได้นะครับแนวรับคือ 1.65 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 1.59 แล้วก็เป้าหมายคือ 1.75 แล้วก็ 1.80 สำหรับตัวของ PIMO นะครับ นี่เป็นแนว pullback ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถัดมานะครับก็มาถึง ตัวของ คำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของBJC นะครับ BJC ถามว่าเข้าถัวได้ไหมที่ ราคานี้นะครับทุน 60.75 นะครับ 60.75 20.75 นะครับทุนแถวนี้นะครับผมว่าถ้าทุนแถวนี้ไม่จำเป็นต้องถัวนะครับก็ให้ถือต่อเฉยๆมากกว่าสำหรับตัวของ BJC นะครับก็ดูพยายามดูการย่อรอบนี้นะครับถ้าย่อรอบนี้เนี่ยเป็นการยกโลเนี่ย BJC มันก็มีโอกาสที่จะวกกลับเหตุผลที่เราไม่ค่อยอยากให้ถัวเพราะว่าราคาเนี่ยมันใกล้กับ ต้นทุนมากเกินไปนะครับคือเราไม่ค่อยแนะนำในการถัวใกล้ๆกับตัวทุนนะครับ ส่วนตัวของสิงห์โฮเทลเนี่ยนี่คือยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเลยนะครับพวกนี้ก็ต้องพยายามรอไปก่อนจะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยกราฟแทบจะไม่ดีสักตัวเลยนะครับผมไล่ให้ดูเนี่ยเซนเทลก็หลุด low แล้วก็ไหลลงมาแรงนะครับ divergence ไม่มีนะครับสำหรับมิ้นนะครับก็หลุดแนวรับตรงนี้นะครับก็ไหลลงมาแรงนะครับ divergence พอลุ้นได้แต่ candle ก็ยังไม่กลับตัวนะครับเอราวัณนะครับก็หลุด low ลงมาแต่ตัว divergence ก็พอลุ้นได้แต่ว่า candle ก็ยังไม่ได้กลับตัวนะครับจะเห็นว่าภาพทั้งกลุ่มเนี่ยของตัวของกลุ่ม tourism เนี่ยตอนนี้ยังค่อนข้างจะแย่อยู่นะครับ สำหรับตัวของ MTC นะครับ ถ้าเกิดเราจะรับ MTC เนี่ยแถวเนี้ยเริ่มจะพอไหวบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดcandlestick เมื่อวานเนี่ยมันค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีคือเราสามารถมองว่าตรงนี้อาจจะเริ่มเป็นการยก low หรือเปล่าถ้าเริ่มเป็นการยก low เนี่ยเราก็รับแถว40ได้แล้วก็วาง stop loss 39ถ้าผิดทางเราโดน1บาทแต่ถ้าถูกเนี่ยผมว่า42เนี่ยอาจจะพอลุ้นได้สำหรับ MTC นะครับ สำหรับ Calcom ก็สะสมได้นะครับก็จุดที่เราแนะนำซื้อเชิงเทคนิคไปคือ Candle กลับตัวแท่งนี้นะครับดังนั้นแถวนี้เนี่ยก็คือแถวราคาเดิมที่เราเคยแนะนำซื้อไปนะครับดังนั้นแถวนี้ก็เป็นจังหวะในการสะสมได้นะครับ มาที่ตัวของ BTS นะครับสำหรับ BTS ผมว่าเริ่มจะดูดีขึ้นนะครับเริ่มจะดูดีขึ้นเพราะว่า ตอนที่มัน ย่อลงมาในรอบล่าสุดเนี่ยหรือสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมันก็เริ่มพอจะลุ้นได้แหละนะครับเป็นการลุ้นในเบื้องต้นนะครับว่าหรือว่ารอบนี้มันจะพยายามยกโลนะครับหรือว่ารอบนี้มันพยายามยกโลถ้าเกิดมันยกโลได้เนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า 3.8 เนี่ยนะครับก็มีโอกาสจะฟื้นกลับไปแถวประมาณช่วง 4.1 สำหรับตัวของ BTS นะครับคือตอนนี้มันก็มีไอ้พวกหุ้นที่ลงมาลึกๆเนี่ยนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยเวลาหุ้นที่ลงมาลึกๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามันจะชอบไปเข้าเงื่อนไข Divergence แต่ว่าวันนี้เราเริ่มเห็น ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเริ่มมีบางตัวเนี่ยที่เริ่มแบบลุ้นยกโลได้นะครับเนี่ยมันก็ทำให้ถ้าเกิดมันเป็นการยกโลได้เนี่ยภาพตลาดเนี่ยมันก็จะช่วยหนุนให้มันดูดีขึ้นไปด้วยนะครับก็ ไอเดียประมาณนี้นะครับ สำหรับ Land and House เนี่ยผมว่าถัวได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกรอบ sideway เนี่ยใหญ่มากเลยคืออาจจะเป็นข้อยกเว้นนิดนึงคือปกติถ้าเป็นแค่ divergence เฉยๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยแนะนำให้ถัวนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นกรอบใหญ่และเป็นกรอบล่างจริงๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะเป็นข้อยกเว้นได้นะครับคือเวลาเราพูดถึงการวิเคราะห์เนี่ยนะครับมันก็จะมีพวก concept หลักอยู่แหละนะครับมัน 70-80% เนี่ยมัน apply ไปตามนั้นนะครับแต่ว่าบางอย่างมันก็มีเรื่องของข้อยกเว้นนะครับ ถัดมามาที่ตัวของ Synnex นะครับสำหรับ Synnex ก็ขึ้นดีเลยนะครับการว่ารอบที่แล้วเนี่ยผม play safe มากเกินไปนะครับก็คือเราก็เห็นว่ารอบ Synnex เนี่ยแนวรับอยู่แถวนี้นะครับแต่ว่าเราไปเห็นว่าเอ๊ะ high มันไม่ยอมทำ high ใหม่ดังนั้นตอนนี้มันลงมาแถวแนวรับเนี่ยเราก็ยังไม่กล้า bullish มากเพราะเราก็คิดว่า มันอาจจะลงมาแนวรับหลักที่เส้น200ก็ได้สุดท้ายก็ลงมาไม่ถึงนะครับดังนั้น ก็ มีการปรับตัวกลับขึ้นมานะครับดังนั้นตัวของ Synnex ก็มีโอกาสจะขึ้นนะครับแนวต้านคือมา 14.5 แต่ว่าถามว่ามาไล่ตรงนี้ทันไหมก็อาจจะไม่ทันนะครับสำหรับตัวของ Synnex มาที่ตัวของ SC Asset นะครับก็วันเมื่อวานเนี่ยผมว่า Candle ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าลงมาที่ low นะครับ Candle ก็กลับตัวก็ตามสูตรทุกอย่างนะครับ Divergence ก็มีนะครับดังนั้นก็ลุ้น Technical Rebound ได้แหละนะครับแต่เล่นนะครับก็อย่าลืมว่า Stop Loss มันคือ low เดิมนะครับส่วนเป้าหมายนะครับ 2.7 ถึง 2.8 สำหรับ SC Asset นะครับ RATCH เราคุยไปแล้วนะครับมาที่ตัวของคามาดบ้างนะครับตัวนี้ไม่ได้ดูนานเลยผมว่าคามาดเนี่ยผมว่าต้องระวังมากขึ้นนะครับคือตอนนี้ราคาอยู่ที่เส้น200วันนะครับเราอาจจะมองเผินๆว่าเอ๊ะปกติเส้น200วันเนี่ยลงมาเนี่ยต้นปีเนี่ยซื้อเส้น200วันเนี่ยได้กำไรดีตลอดเลยนะครับแต่ว่ารอบตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมีความแปลกๆนะครับก็คือเราจะเห็นว่าเส้น20เนี่ย มันพุ่งเข้ามาหาเส้น200เรื่อยๆดังนั้นมันมีความเสี่ยงกับการเป็น death cross นะครับดังนั้นผมคิดว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับก็คิดว่ายังไม่ค่อยน่าเข้าสำหรับคามานะครับสำหรับ OSP นะครับ ถ้าคัดไปแล้วผมว่ารอเฉยๆก่อนดีกว่านะครับคือช่วงนี้สมมุติเราเล่นหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับแล้วแบบเราเล่นแบบ เราเล่นไปแล้วแล้วมันคัดไปแล้วเนี่ยนะครับผมว่าอย่าเพิ่งพยายามแบบรีบซื้อกลับนะครับก็พยายามรอดูไปก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวของ OSP นะครับ สำหรับตัว HANA นะครับก็กราฟไม่ค่อยดีหรอกนะครับเพราะมันก็มีการทำ หลุด low ลงมานะครับแล้วก็ Candle ก็ไม่ได้กลับตัวด้วยนะครับ Divergence ก็ ไม่มีนะครับดังนั้น HANA ก็ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะครับ สำหรับอิชิตันนะครับอันนี้เราก็แนะนำพลาดเหมือนกันต้นสัปดาห์เนี่ยเราเห็น Candle ตรงนี้กลับตัวนะครับเราคิดว่าน่าจะเกิด Technical Rebound แต่สุดท้ายไม่เกิด Rebound นะครับโดนขายมาอีก3วันนะครับแต่ถามว่าถ้าติดอยู่เนี่ยลุ้นได้ไหมนะครับมันก็ยังลุ้นได้แหละเพราะว่า เราก็ยัง มี Divergence ตรงนี้ให้ลุ้นนะครับแต่มันจะเป็นการลุ้นที่ว่าเราไม่ได้หวังเรื่องของกำไรละคือสมมุติตอนเล่น Divergence เนี่ยไอ้ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะหวังกำไรว่าโอเคขึ้นไปเส้น20เราจะ take profit แต่บางครั้งเวลามันแบบมันลงมาต่อเนี่ยนะครับแต่ Divergence ยังอยู่เนี่ย ไอ้สิ่งที่เราหวังเนี่ยคือการกลับมาออกแถวราคาทุนนะครับมันอิชิตันเนี่ยผมว่า ยังพอหวังออกที่ทุนได้แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยถามว่าน่าเก็งกำไรไหมผมว่าไม่ค่อยน่านะครับส่วนกลางยาวเนี่ยสมมุติผมขอมาดูในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเล่นกลางยาวเนี่ยรับจริงๆเนี่ยมันคือ 12.7 มากกว่านะครับคือเวลาถามเรื่องกลางยาวเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชอบเปลี่ยน time frame นะครับไปดูตัวของtime frame รายสัปดาห์นะครับ สำหรับไทยคมผมว่ารอยืนนิ่งๆก่อนดีกว่านะครับก็มีแนวรับเนี่ยแถวประมาณโซน 11.3 11.4 ละนะครับส่วนแนวต้านก็ 12.5 แต่ว่าล่าสุดมันถอยลงมาแรงนิดนึงนะครับไปเจอ candle แท่งนี้ผมก็เลยคิดว่าไทยคมก็รอยืนนิ่งๆก่อนก็ได้นะครับ ส่วนบ้านปูนะครับกราฟเริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้เราก็มีการคุยตัวของบ้านปูไปในช่วงบ่ายเหมือนกันว่า ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับก็คือโลที่มันหลุดลงมาเนี่ย 4.72 4.74 เนี่ยถ้ามันกลับมายืนได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้ไอ้ก้อนที่มันหลุดลงมาเนี่ยเป็น false breakdown นะครับถ้าเป็น false breakdown เสร็จปุ๊บราคาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมานะครับเนี่ยบ้านปูก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องของ gap นะครับจะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยตัวไหนที่แบบเปิด gap ลงเนี่ยมันเริ่มกลับมาปิดได้นะมันไม่เหมือนกับปีที่แล้วนะคือปีที่แล้วหรือต้นปีเนี่ยส่วนใหญ่ตัวไหนเปิด gap ลงเนี่ยมันต้องระวัง break away แล้วส่วนใหญ่เวลา break away คือเปิด gap แล้วไม่ปิดเลยนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยมันก็แบบเปิด gap แล้วกลับมาปิดได้เนี่ยมันก็เลยทำให้อันนี้เป็นทำให้ผมเวลาผมมอง downside ของเซ็ตเนี่ยผมเลยมองว่า downside เนี่ยมันเริ่มน่าจะไม่ได้เยอะแล้วนะครับ กลับมาบ้านปูกันต่อนะครับก็คือถ้าจะรับเนี่ยก็ประมาณ 4.82 นะครับแถวนี้ค่อยรับแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่ได้ซื้อตั้งแต่ตอนเมื่อวานสำหรับตัวบ้านปูนะครับBBL นะครับแนวโน้มอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับลงมาที่ low เดิมแต่ว่า Candle ก็ยังไม่ได้กลับตัวชัดผมก็เลยคิดว่ายังไม่ค่อยน่า bet เท่าไหร่สำหรับตัวของ BBL นะครับ ส่วน AWC นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับเราก็ไม่พยายามหลีกเลี่ยงไปนานละ AWC นี่ผม จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแนะนำเก็งกำไรล่าสุดไปเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันหลุดโลลงมาด้วยนะครับ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยโอเคมันอาจจะมีเนี่ยสังเกตนะมันมีเรื่องของ gap แล้วก็ขึ้นไปปิด gap แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรเล่นเพิ่มนะครับ AWC ก็ต้องรอไปก่อนนะครับLand and House คุยไปแล้วนะครับว่ามันคือเรื่องของการเล่น Technical Rebound Candle D นะครับส่วน STA ก็แนวรอรับที่ gap ตามเดิมนะครับประมาณ 20 นะครับเราก็ไม่ได้บูขนาดที่แบบไล่ตาม ขึ้นไปสำหรับตัวของSTA นะครับ มาที่ Rabbit นะครับ Rabbit ก็ยังถือว่าเป็นภาพของการขึ้นอยู่นะครับมันก็เกิดตัวของ Golden Cross เกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็คุยกันว่าภาพก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่เราก็ไล่ไปละนะครับสำหรับตัวของ Rabbit เนี่ยถ้าเกิด Low ตรงเนี้ยนะครับ low ตรงเนี้ยมันยังยกต่อได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยยกต่อได้ไม่หลุดเนี่ยนะครับก็มองขึ้นต่อสำหรับ Rabbit แนวรับก็มา 0.54 นะครับถ้าเล่นก็ stop 0.5 นะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็ลาก high ต่อไปนิดนึงนะครับว่าถ้ามันต่อ high ตรงนี้ไปเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่นะครับก็ได้ประมาณแถว 0.62 นะครับโอเคเวลาเราหมดละนะครับเดี๋ยวขออีก2ตัวแล้วกันนะครับเป็นตัวของ CPF นะครับ CPF ก็กลายเป็นว่าพลาดเหมือนกันเพราะว่าตอนจังหวะย่อมาเนี่ยผมไปกังวลมากไปนิดนึงไปกังวลเรื่องของ divergence มากไปนิดนึงก็เลยทำให้ตอนย่อลงมาเนี่ยไม่ได้แนะนำซื้อจะเห็นว่าจริงๆ pattern ก็คล้ายกับช่วงนี้เหมือนกันนะครับ pattern มันคล้ายกับช่วงเนี้ย แต่ตอนรอบตรงเนี้ยที่ย่อมาเนี่ยเราแนะนำซื้อนะครับเราก็ได้ higher high ไปแต่รอบตรงเนี้ยผมไม่ได้แนะนำซื้อเพราะผมไปกังวล divergence มากไปก็เลยแบบกะจะรอราคาที่มันลึกไปสุดท้ายมันก็ไม่ถึงแล้วราคาก็ break high ขึ้นไปแต่ถามว่า break high แบบนี้น่าตามไหมก็ไม่ได้มองว่าน่าตามเท่าไหร่นะครับเพราะว่า break high ไปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมว่าก็ไปเกิด divergence ต่อนะครับถ้าจะรับแบบ aggressive จริงๆเนี่ยก็รับประมาณ 24.4 แล้วกันแล้วแบบพยายามเฝ้าว่าไม่ให้หลุดตรงนี้นะครับถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ยังพอมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ได้เล่นแบบเชิงแบบ buy and hold ละมันจะเป็นลักษณะของเชิง trading มากกว่านะครับส่วน JMT เริ่มเปลี่ยนเทรนหรือยังนะครับก็เริ่มเปลี่ยนในอย่างน้อยก็ในภาพระยะสั้นแล้วแหละเพราะว่าเส้น 20 เนี่ยมีการเบรกขึ้นไปได้แล้วสำหรับตัวของ JMT นะครับก็มุมมองทางเทคนิคนะครับวันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็รอพบกับนักวิเคราะห์พื้นฐานกันได้ต่อนะพี่โจมานั่งรอละนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ